สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกๆท่านนะครับผม วันนี้ผมก็ได้พระกุวัดกระชายมาให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมกันนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์มารวิชัยพิมพ์เล็กนะครับผม สภาพก็พอน่ารักนะครับ องค์นี้เป็นพระแท้ดูง่ายนะครับผม มีลงชาติเก่าๆ แล้วก็มีคราบปูนสอคราบอะไรไว้ให้ศึกษา เยอะมากๆเลยนะครับ พระองค์นี้ถือว่าเป็นองค์ครูชั้นดีเลยนะครับ ก็พร้อม ตลับพุก สั่งตัดหนาๆของแท้นะครับ นี่ครับ ขนาดกำลังหน้าบูชานะครับ จะเอาไว้ให้ลูกหลานไว้ใช้ติดตัวบูชาได้สบายเลยนะครับ ถือว่าเป็นพระที่ฟอร์ม น่ารักนะครับ กระทัดรัดน่าใช้มากๆเลยนะครับ สำหรับพี่ๆท่านใดสนใจก็ ติดต่อ ไอ ดี ไลน์ ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้ง ไอ ดี ไลน์ ไว้ให้ทางด้านล่างนะครับผม ก็ ขอบคุณพี่ๆทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชม เข้ามากดติดตาม เข้ามากด คอมเมนต์ หรือว่าให้กำลังใจกัน หลายๆท่านนะครับ ก็ผมก็ขอขอบพระคุณทุกๆท่านมากๆนะครับผม คลิปนี้ภาพสั่นผมขออภัยนะครับ เป็นการถ่ายแบบเรียวๆเลยนะครับ ก็คือ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจก็ มีราคาแบ่งปันนะครับ ไม่แพงนะครับพี่ๆ ก็ฝากพี่ๆติดตามเพจศรัทธาพระสิบชาติวัดกระชายจังหวัดอยุธยาด้วยนะครับ ก็ เป็นเพจที่ผมสร้างขึ้นมาอ่า สำหรับพระ สิบชาติโดยเฉพาะนะครับ ก็คือ ฝากพี่ๆทุกคน ช่วยกดติดตามหรือว่าเข้ามาอ่า inbox พูดคุยกันได้นะครับ ผมเองก็ ไม่ได้เก่งอะไรหรอกครับ แต่คือว่าผมอ่าชอบศึกษานะครับผม แต่คือพระที่ออกจากผมไปคือผมรับประกันแท้ทุกองค์นะครับ ซื้อไปนี่ไม่ต้องกลัวว่า ถ้ามีใครสวดว่าเก๊หรือว่าพระไม่แท้ผมยินดีรับคืนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ อ่าแค่นี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ